สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาดูนะคะ พ่อเอกนะคะ อาบน้ำจ้านะคะ วันนี้เราได้อะไรนะ เราได้ขนตัวพ่อเอกด้วยนะคะ ตอนอาบน้ำ เราเข้าไปอาบมาแล้ว เราก็ ขนตัวหลุดนะคะ แล้วก็หล่นอยู่ที่พื้น แล้วก็ได้มา คนเยอะมาก
นี่ คือกำลังล้าง
อาบน้ำไม่
อาบน้ำอยู่
ให้ภาพบรรยายนะคะ คุณแม่ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ คุณแม่ดูนะ ดูความน่ารักนะคะ <laughs> คนเยอะมาก เขาหาขนตัวนะคะ ขนตัวที่หลุดนะคะ ของพ่อ นะคะ เขาพากันหาขน ดูพ่ออ้วนไปอยู่นู่นแล้วนะคะแม่แม่ FC ไปถ่ายอยู่นู้น ทุกคนมารอเพื่อนะคะ อาบน้ำพ่อเอกนะคะ แล้วก็รอดูรอหานะคะ ใครดวงดีก็จะได้ขนนะคะ ขนหลุดนะคะของพ่อเอกนะคะ ขนตัวจะหลุดนะคะพอดูนะคะ แต่ละคนแบบ ขัดนะคะ ขัดตัว เราอยู่รอบนอก เราไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้ๆให้แม่แม่ FC ได้ดูนะคะ ฮะ
แต่อีอ้วนนอนอยู่นู่น เหรอ อีอ้วนมานอนใต้ของกินอยู่นู่น ป้าอาจารย์ให้กาแฟคนละแก้ว
นี่นะคะ
ป้าเองดูลูก เงียบขาเอง ตาเหลือกแล้ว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  อีอ้วนมันนอนอยู่ใต้โต๊ะแม่กำไรของกิน
อือฮึ เออ เออ ลุกแล้วนะคะ อืม นี่อารมณ์ดีมาก ไม่เอาไม่นอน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 แล้วไม่นอนแล้ว <laughs> ไม่นอนแล้วจ้าไม่นอนแล้ว <laughs> อืม
โอ้ยืนเป็นสง่าเลย
อืม อืม ตาบอกให้นอนใส่หัวอย่างเดียวเลยนะคะพ่อ พ่อไม่ยอมนอน อืม
รับปากนะ รับปากนะ พี่ตั้ม รับปากก่อนไหม ต้ารับปากไหม
อืม
อ๋อคนอื่นฝากเขาหมดดิ
<laughs> ตาฝาก ตาฝากด้วยนะตา
คนอื่นรับปากยังได้คืนนี้
<laughs> ตาฝากเราไม่ได้คืน
ฝากมาหายเลยเด้
<laughs> ตาฝากแล้วหายนะตา <laughs> อืม อืม
ไปกรอก
เอา
ถ้าแม่จะเอา
มา แล้ว เออ <laughs> ไม่เอาไม่ทำตามแล้วเออ
ขวดทางโน้นหน้า
อืม <laughs>
ขวดเปล่ามาเลย เนี่ยที่ควานช้างนี่มีขวดเปล่าขวดน้ำอะไร
ไม่ถ้าแม่
เขาคนละขวด อยากกันนี่ก็ขวดเปล่า เดี๋ยวหนูจะให้ต้าลองน้ำอาบใส่ถังให้แล้วค่อยไปกรอกตรงนู้นค่ะ
ให้เขาเอาถังรองเลยแม่ค่อยมา
ส่วนขวดเปล่า
อืม
กำลังแต่งตัวอยู่ครับแม่
เนี่ย โซนนู้นน่ะเยอะ
อืมเดี๋ยวนะคะ
ป้า แม่ขอน้ำ
น้ำอาบ
ถังแป๊บ
เดี๋ยวรอให้เขาอาบเสร็จก่อนก็ได้พี่เจ ให้เขาอาบเสร็จก่อนแล้วเขาลองน้ำให้
แป๊บนี่หว่า เดี๋ยวเราแป๊บนึงครับแม่
ใส่กรอกข้าวโพดก็ได้
ตาลาย
นะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทีมงานน้องต้าด้วยนะคะในน้องชมพู่น้องต้าแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะคะ ก็ไปแล้วนะคะแม่แม่ FC สวัสดีจ้า